สองราศีนี้ถ้าสมมติดวงของคุณเนี่ยมันจะส่งเสริมคือคุณจะดวงดีที่สุดในรอบ12ปีนะฮะ
อืม
ถ้าสมมติทางนี้ไปมันจะไปเกิดขึ้นอีกทีนึงอ่ะ
อีก12 ปีข้างหน้า
อีก 12 ปีข้างหน้า
2ปีข้างหน้า
อยู่ยาวเลยไหมอยู่ยาวเลยปะ
มันดียาว12 ปีเลยไหม
ไม่คือมันอยู่เนี่ยมันอยู่ปีเดียว
ปีเดียว
ปีเดียวเหรอ
อ๋อปีเดียว
แต่ว่ามันหมายถึงกราฟเราจะพลิกไง
อ๋อ อ๋
มันจะ
อืมชีวิต
กราฟมันจะกระต
อ
เปลี่ยนจากหน้ามือไปหลังมือ
กขึ้นนะครับ
อืม
อ๋อ
ราศีแรกก็คือผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนะครับ
ครับ
ค่ะ
นี่คือเบอร์หนึ่งนะครับหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ
อืม
อืม
15 พฤษภาคมถึง14 มิถุนายน
ครับ
นะครับพฤษภเนี่ยเป็นราศีที่
อืม
ดวงดีรอบด้าน
อืม
อืม
ทั้งการงานการเงินความรักแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นใหม่คือพฤษภเนี่ยที่มันดีมากเพราะว่าปีที่แล้วเดือนมีนาที่แล้วถ้าคุณจำได้คุณดาวมฤตยูเพิ่งเข้ามา
ครับ
อืม
โอ้โหชีวิตเปลี่ยนแปลงเรียนรู้มีการปรับเปลี่ยนมีความวุ่นวายหลายๆอย่างแต่ว่าตอนนี้เนี่ย มีดาวพฤหัสมาช่วยแล้วนะครับคุณเหมือนมีแบบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มาช่วยทำให้ราศีพฤษภเป็นราศีที่ดวงพลิกฟื้นไปในทิศทางที่ดีมาก
ครับ อืม
อืม
นะครับใหม่หมดเลยใครอยากเริ่มอยากทำอยากลงมืออยากเรียนอยากเปิดร้านอยากทำธุรกิจลุยได้เลย
ครับ
เป็นช่วงแห่งการเปิดตัวของคุณ
1 ปีหลังจากนี้นะฮะ
ค่ะ
หมายถึงมันจะดีอย่างเงี้ย1ปีเต็มๆ
หนึ่งปี
หนึ่งปีเต็มเต็ม
เขาบอกคนที่เกิดราศีพฤษภคุณจำไว้เลยเป็นราศีที่ดีที่สุด
อืม
อืม
คุณบางคนป่วยอยู่เนี่ยมันก็จะเจอหนทางรักษา
อืม
ใช่
หรือแม้กระทั่งบางคนที่แบบทำธุรกิจมา 2-3 ปีที่ผ่านแม่งทำไมกูทำแล้วเจ๊ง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 วะลองดูอีกสักตั้งหนึ่ง
อืม เริ่มใหม่อีกสักครั้งหนึ่ง
หรือแบบวันนี้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายเนี่ย
อืม
ครับ
ถ้าสมมติคุณมีโอกาสลองแค่หยิบโทรศัพท์
ค่ะ
อืม
บทคนดวงมันจะดีอ่ะเหมือนเล่น
อืม
อืม
ป๊อกเด้งอ่ะ
อืม
ใช่
มึงมาบอร์ดตามมันก็ต้องปาด้วย8ด้วย9อ่ะ
ทำไมเชี่ยวชาญจัง
อุ้ยทำไมเชี่ยวชาญจริงๆ
เออ
นี่เห็นไหม
เออ
ผมไม่ได้ยินเรื่องอะไรการพนันขันต่ออะไรแบบนี้มานาน
เออ
จริง
เชี่ยวจังเลยเรื่องเนี้ย
ก็ดูจริงๆฉันเชื่อมากนะแม้กระทั่งความรัก
ครับ
ก็จะดีเหรอคะ
ก็จะดีคืออะไรไม่ดีก็จะออกไป
อืม
คุณก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในสิ่งใหม่ที่ดีขึ้นดังนั้นใครราศีพฤษภย้ำเลยว่า คุณเป็นราศีที่ไม่ควรพลาดในการทำบุญในวันพรุ่งนี้
โอ้โหต้อง
เอาอีพอย
เพราะว่า
ทำเลย
ค่ะ
มันเป็นเรื่อง
พอยเหรอ โอ้
เดี๋ยวคุณแม่ดำดู เดี๋ยวพอเข้าปุ๊บเนี่ยพอยมันจะหายจากชีวิตคุณไป
เออมันจะได้เจออะไรดีๆแล้วเนาะ
เพราะว่าเขาเจอในสิ่งที่ดี
คุณจะไม่เห็นมันเลย
เออมันจะไปได้ดีแล้ว
เขามีแสงสว่าง
เออมันเจอแสงสว่างแล้ว
ออกจากแบ็คโฮลแล้ว
บอกพอยให้ทำบุญพรุ่งนี้
เราไปต่อกันที่ราศีถึงว่าช่วงนี้ทำไมมาบ่อยๆต่อไปเราไปถึงราศีพิจิก
เออ ครับ
ราศีพิจิกที่คืออันดับ2คือ
นะครับ
ค่ะ
ราศีที่ได้รับผลดีในเรื่องของการเงินถูกต้องไหมฮะ
อืม
ใช่ครับนะครับราศีพิจิก 17 พฤศจิกาถึง 15 ธันวา
ค่ะ
ฮะ
นะครับเป็นราศีที่ดวงดีนะครับเป็นอันดับที่ 2เพราะว่า
อ่า
อืม
คุณเหมือนเป็นเพื่อนบ้านของราศีพฤษภอ่ะ
ครับ
เออ
เจออะไรก็เจอด้วยกัน
นี่ไงเจสัน
ครับ
อืม
กับฉันนะ
อ๋อเหรอ
ทั้งพฤษภและพิจิกเลย
อ๋อเหรอเหรอดีเด่น
เป็นราศีดวงดีดีพิจิกเนี่ยจะดี2เรื่องคือพฤษภจะดี3เรื่องรัก
เออ
ฮะ
งานเงิน
ค่ะ
แต่พิจิกเนี่ยจะดี2เรื่องเป็นหลักก็คือเรื่องความรักและเรื่องการเงิน
ค่ะ อ่
อื
อื
า
ม
ม
ดังนั้นเนี่ยใครที่บอกว่าเฮ้ยเงินติดขัดมีปัญหาเนี่ยคุณอาจจะลงทุนเยอะขึ้นนะ
อ๋อราศีเธอเนาะ
อืม
อืม
แต่คุณจะได้เงินเยอะขึ้น
อ๋อลงทุนเพิ่มแต่ผลทางดีมากขึ้น
นี่ไงอีด้าไง
ผลตอบแทนมากขึ้น
เนี่ยสามีภรรยาเลยทั้ง
นะครับ
เออทาง
สองพฤษภพิจิกเลย
ทุกวันนี้มันไม่แทบจะไม่อยากมาทำพิธีกร
ดี
อุ้ย
แล้วนะ
เอาทำไมฮะ
แต่ยังทำอยู่ยังอยากทำอยู่
นั่งไลฟ์ขายของรวยกว่า
วันเป็นแสน
ยังอยากทำอยู่
จริงหรือเปล่าฮะ
จริง
พี่ มัน
แค่
จริงเหรอ
บอกมัน 8 โมงมันจะมาจัดเมื่อก่อนกูจัดวิทยุ8โมง
ชั่วโมงชั่วโมง
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์ขาย6
800บาท
โมงเช้า
6 โมงเช้า
ผมชอบขายของแล้ว
คุณต้องมีโปรรับดาวพฤหัสย้ายนะวันพรุ่งนี้
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดโปร
พรุ่งนี้ตีห้าเริ่มตีห้า
พรุ่งนี้จัดโปรดาวพฤหัสย้ายโอ
พรุ่งนี้เริ่มตีห้า
พรุ่งนี้ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยเป็นยังไงบ้างเราไปที่ราศีดวงเมืองก่อนราศี
เค ค่ะ
ครับราศีเมษ
เมษ
แน่นอนราศีเมษเนี่ยเป็นราศีที่การเงินดีอย่างชัดเจน นะครับดังนั้นใครที่เกิดราศีเมษเนี่ยความมั่นคงในเรื่องของการเงินคือคุณอาจจะไม่ได้ถูกหวยรวยหุ้นอะไร
อืม ครับ
แต่พูดถึงความมั่นคงของชีวิต ถ้าคนทำงานคุณอาจจะได้สวัสดิการเบิกได้เยอะขึ้น
อืม
อืม
มีตำแหน่งมีเบี้ยมีอะไรที่มันแบบทำให้เกิดความมั่นคงทางด้านการเงินที่ดีขึ้นนะครับดัง
อืม
ครับ
นั้นใครที่ราศีเมษเนี่ยให้มั่นใจว่าอุปสรรคปัญหาความวุ่นวายของการเงินที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยหลังจากพรุ่งนี้เนี่ยจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น
ครับผม
ต่อไปราศีเมถุนฮะ15มิถุนายนถึง16กรกฎาคม
นะครับ คือเมถุนเนี่ยดาวพฤหัสอาจจะไม่ค่อยมีผลต่อตัวเราเท่าไหร่
อืมอืม
คือจะไปบอกว่ามันรวย12ราศีมันก็
อืม
ไม่ได้
ไม่ใช่อะนะครับเมถุนก็เป็นราศีหนึ่งที่หนึ่ง
ก็ไม่ใช่นะเออ
เรื่องคู่ครองต้องระวัง
ครับ
นะครับคุณเป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องคู่ครอง
อืมอืม
นะครับ ถ้าจะให้ดีควรจะแบบเดินทางไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆ
อ่า
อืมเคลื่อนย้ายเปลี่ยนที่ย้ายบรรยากาศบ้าง
คือให้เปลี่ยนบรรยากาศ ดีกว่าเปลี่ยนคน
อ่าจริงจริงจริง
นะครับอันที่สองคือคุณเป็นราศีที่มีโอกาสเปลี่ยนงาน
ค่ะ
อ่า
ถ้าคุณตั้งใจจะเปลี่ยนงานคุณก็จะได้เปลี่ยน
อืม
ถ้าคุณไม่ตั้งใจจะเปลี่ยนคุณก็ได้เปลี่ยน
ซึ่งดี
เราอันนี้ไม่
มันก็ไม่ค่อยก็
ไม่รู้แล้วแต่คนแล้ว
ค่อยรู้แล้ว
ไม่รู้เราก็ไม่รู้ไง
แต่คนแล้วแต่บุคคล
นะครับนั้นราศีเมถุนก็ฝากว่าให้สร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองพรุ่งนี้ไปแล้วเนี่ยจัดบ้านใหม่จัด
เปลี่ยน
อ่
ออฟฟิศ
หัวเตียงนอน
อะไรอย่างเงี้ย
ให้มันเกิดการ
า
นะครับ
เปลี่ยนแปลง
ทำอะไรใหม่ๆนะครับเปลี่ยนหน้าใหม่ก็ได้
ค่ะ
อืม
ฮะ
เออ
คือแบบไปทำ
ก็ไปทำเลเซอร์
เออทำ
ทำนิด
ทำ
ศัลยกรรม
หน่อยอะไร
ใช่
ไปเออเปลี่ยนอะไรที่มันเปลี่ยนใหม่ๆที่ไม่
อย่างเงี้ย
หรือบางคนเพิ่งกำลังทำบ้านใหม่อยู่
เดิมๆครับ
ค่ะ
ราศีเมถุนเยอะนะที่ผมเจอช่วงนี้ทำบ้านทำอะไรใหม่อยู่อันนี้ก็แก้เคล็ดไปในตัว
ฮะ
อืม
นะครับ
แต่ต้องระวังเรื่องปัญหาสุขภาพของคนในครอบครัวใช่ไหมฮะ
โดยเฉพาะญาติผู้ใหญ่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ต้องระมัดระวังนะครับคือก็ต้องให้ความสำคัญแล้วก็ดูแลญาติผู้ใหญ่ให้ใกล้ชิดมากขึ้นครับ
อืม
อืม
ครับต่อไปไปราศีกรกฎฮะ17กรกฎาคมถึง16สิงหาคม
ถ้าเน้นการเงินประเภทโชคลาภเนี่ย
อืม
กรกฎมาเป็นเบอร์หนึ่ง
อืม
อืม
คืออย่างพิจิกที่เราพูดไปเนี่ยเป็นการเงินจากการทำงานเซ็นสัญญาอะไรเงี้ยแ
ครับ
อืม
ต่ถ้าเน้นการเสี่ยงโชคเนี่ยมันลืนนี่แล้วเนี่ย
อ่า
กรกฎเนี่ยเป็นราศีที่
อ๋อ
ติดอันดับที่มีโชคมากที่สุด
อ๋อเหรอ
อ๋อมีโอกาส
นะครับ
ได้โชคลาภ
ได้อะไรมาแบบไม่คาดฝันการ
ฟุกฟุก
ค่ะ
ลงทุนที่มีความเสี่ยงมีโอกาสได้รับผลกำไรและผลตอบแทนที่ดี
ครับผม
อืม
เน้นเรื่องโชคลาภนะครับที่กรกฎเนี่ยถ้าจัดเนี่ยอาจจะอยู่เป็นอันดับ3นะ
อืม
เพราะเมื่อกี้1คือพฤษภ2คือพิจิก
อืม พิจิก
ครับ
3เนี่ยเป็นกรกฎ
อ่า
อ๋อถึงมีโอกาสเพราะฉะนั้นคนราศีกรกฎมีโอกาสได้เงินนะอีก
อ๋อค่ะ
2-3 วันนี้
ซื้อเวลา
โชคลาภโชคลาภ
ฮะ
5:19 นอะไรแบบนี้ใช่ไหม
นะฮะ
นะครับ
ต่อไปราศี
<laughs> สิงห์
สิงห์
นะครับ
สิงห์คือขั้นที่เกิด17สิงหาถึง16กันยา
ราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่งานหนักขึ้นแน่นอน
อืมงานหนักก็เงินดี
และควรจะมีบริวารใหม่ เป็นเด็กอายุน้อยเข้ามาในบ้านคุณ
อุ้ยตาย
มันมีเหรอ
เดี๋ยวคุณต้องมี
หล่อไหมกล้ามปูไหม
อาจจะเป็นไม่รู้เป็นกล้ามหรือว่าเป็นครีบนะคือ
<laughs>
แต่ว่าคือราศีสิงห์เนี่ยหนึ่งเขาจะได้ดวงบริวารใหม่ๆเพิ่มขึ้น
ครับ
อืม
บางคนเหมือนรับเด็กมาเลี้ยง
อืม
อืม
บางคนมีลูกน้องมี
ลูกบุญธรรมนะ
อืม
อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวก็มา
อืม
อืม
เออ
ซึ่งไอ้พวกนี้มันเหมือนพอมาปุ๊บก็เป็นภาระเราไง
<laughs> ดีไม่ดีอ่ะ
อ้าว <chuckles> มันดีไม่ดีเออ
มันเลยงานหนักขึ้นไง
อ๋อ
อ๋อต้องดูแลมันเหรอ
มันมีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นคือบางคนรับผิดชอบบริวารมากขึ้นบางคนรับผิดชอบในเชิงของงาน
ลูกหลาน
ที่ทำมากขึ้น
อืม อืม
คือแต่คุณไม่ต้องคุณอย่าทำงานมากขึ้นเลย
แค่นี้ก็ไม่มีเวลาแล้ว
ผมก็อยากจัดรายการคุณเป็นนานๆนะ
แค่นี้ก็หนักแล้ว
<laughs> ทำไมสุขภาพเหรอ
นะครับ คือดูเขาเหนื่อย
อืม
ดูเขาเหนื่อยนี่ขนาดไม่มีสามีนะเนี่ย
รู้ได้ไงเออรู้ได้ไง
เอาเหรออ้าวโอ้
อาจจะกลับบ้านอาจจะเพียบก็ได้
เออเนี่ยบ้านก็เปิดแอร์ทั้งวันอ่ะร้อน
อ่า
ไอ้รูปลูกวิ่งเนี่ยไม่น่าลงแต่ลูกวิ่งนะ ไม่รู้ใส่ชุดอะไรวิ่ง
วิ่งวิ่งจริงๆเนาะพ่อโดเนาะ
ไม่รู้ใส่ชุดอะไรวิ่ง
เออ
ดังนั้นราศีสิงห์งานเยอะขึ้น
ครับ
ไม่ต้องกลัวว่างานยิ่งคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยจะส่งผลดี
อืม
เพราะเหมือนกับมีลูกค้ามีช่องทางในการทำมาหากินที่ดีขึ้นราศีสิงห์ก็ถือว่าเป็นราศีที่ดีขึ้นครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ต่อไปราศีกันฮะ17ตุลาคมถึง17กันยายนถึง17ตุลาคมฮะ
ราศีกันเนี่ยเน้นในเรื่องของโปรโมทชื่อเสียง
ครับ
อืม
คือใครราศีกันเนี่ย ชื่อเสียงดีขึ้น ความก้าวหน้ามากขึ้นถ้าทำงานประจำก็อาจจะมีการโปรโมทตำแหน่งที่ดีขึ้น
อืม ครับ
มีโชคจากทางไกลที่มากขึ้นคือราศีกันของเดิมพระราหูเข้าอยู่นะครับ
อืม
พระราหูก็เป็นเรื่องทางไกลเรื่องต่างประเทศอยู่แล้วแต่ว่ามุมของดาวพฤหัสเนี่ยถ้าในระบบโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นสุภะนะต้องพูดศัพท์เทคนิคหน่อยบางคนคิดว่าไม่ยอมพูดศัพท์เทคนิค
อืม
เป็นสุภะปุ๊บเนี่ยก็ทำให้เหมือนกับความมีชื่อเสียงความเจริญก้าวหน้า
อืม
และโชคจากทางไกลดังนั้นใครราศีกันเนี่ยติดต่ออะไร
กับต่างประเทศ
ไกลๆไว้แต่ว่าระยะนี้ก็ต้องระวังหน่อยเพราะว่าช่วงที่ดาวเปลี่ยนเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
ในช่วงนี้ต้อง take care เรื่องสุขภาพหน่อย
ครับ
อืม
เราไปต่อกันที่ราศีตุลครับคือ
ครับ
ค่ะ
16ตุลาคมถึง16พฤศจิกายนฮะ
จริงๆราศีตุลเนี่ยของเดิมเนี่ยดาวพฤหัสอยู่กับเขาอยู่ แต่ว่าพอออกไปครั้งนี้มุมมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อืม ครับ
มันก็อาจจะทำให้ คนที่รับปากเราไว้ไม่เป็นไปตามสัญญา
ผิดสัญญา
โอ
ดังนั้น้ใครราศีตุลเนี่ย คือ ที่สำคัญคือหนึ่งเรื่องกฎหมาย
อืม
เรื่องเอกสารเรื่องสัญญาต้องดูให้รอบคอบ
อืม อืม
โอกาสถูกเบี้ยวถูกโกงหรือว่ามันไม่เป็นไปตามที่พูดกันไว้อะ
อืม
มันมีสิทธิ์จะเกิดขึ้นแต่ว่าตุลก็จะโชคดีอย่างหนึ่งก็คืออาจจะมีผลดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกที่ดิน
ครับ
อสังหาริมทรัพย์อาจจะได้โอนที่โอนบ้านอะไรแบบนี้เนี่ยก็จะมีข่าวดีตรงนั้นเข้ามาครับ
อืม
ค่ะ
อืม
นะฮะแต่เขาบอกว่าบางคนเนี่ยเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน
ใช่หรือแม้กระทั่งความรักนะ
ครับอาจจะมีเปลี่ยนงงเปลี่ยนงาน
ฮะ
ถ้าของเดิมมันดูดีๆอยู่ก็อย่าเพิ่งไปชะล่าใจ
ครับ
ก็ต้องอาศัยเวลาในการดูใจกันให้มากขึ้นครับ
ครับ
อืม
อืม
ต่อไปฮะราศีธนูคือท่านที่เกิด16ธันวาคมถึง14มกราคมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ราศีธนูเนี่ยเป็นราศีแห่งเส้นทางใหม่ในชีวิต
อืม
มันจะต่างจากพฤษภนะคือพฤษภเนี่ยมันเป็นการแบบ
ครับ
ของเดิมที่มีอยู่มันเหมือนมันอัปเกรดขึ้น
ดีขึ้น
ดีขึ้นนะครับแต่ธนูเนี่ยมันเป็นการเส้นทางใหม่แบบสิ่งใหม่เลย
เปลี่ยนเลย
คือไม่ได้เป็นแบบอันเดิมที่เราเคยทำ
อืม
อืม
ดังนั้นเนี่ยใครที่เกิดราศีธนูเนี่ยก็เป็นความท้าทายที่จะเข้ามาในชีวิตหลังจากนี้ไปปีหนึ่งนะครับอุปสรรคเยอะแน่นอนปัญหาเยอะแน่นอนแต่คุณทำได้
อืม
นะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวประจำราศีธนูพอดี
อ๋อ
มันเป็นดาวประจำตัวของเรานะ
คือส่งเสริม
ค่ะ
อืมส่งเสริมดี
กัน
นะครับเพียงแต่ว่าก็ลองมองหาใครแบบเบื่ออะไรซ้ำซากๆอยู่ใน comfort zone มานานอยากจะเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นเนี่ย
อืม
หลังจากพรุ่งนี้จะเป็นจังหวะที่ดีครับ
โอ
ครับ
อื้ม
ครับ
ต่อไปฮะราศีมังกร คือท่านที่เกิด15มกราคมถึง12กุมภาพันธ์ฮะ
ราศีมังกรเหมาะกับการลงทุนนะครับใครที่ชอบลงทุนขยับขยายทำธุรกิจเปิดร้านเพิ่มมีสาขาเพิ่มมีผลิตภัณฑ์ใหม่สินค้าเพิ่มนะครับหรือทำงานประจำไปด้วยมีอาชีพเสริมเพิ่มเติมนะครับงานที่เพิ่มเติมขึ้นจากเดิมนะครับราศีมังกรจะส่งผลดีครับ
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นราศีมังกรเริ่มใหม่ธุรกิจใหม่ๆอยากมีอาชีพใหม่ๆหรืออยากจะอะไรเพิ่ม
อืม
อืม
วันนี้อาจจะทำอะไรก็ได้ขยายเช่นขายของอาจจะเป็นออนไลน์ใส่เข้ามาหน่อย
อืม
ก็ดี
อืม
ต่อไปราศีกุม13กุมภาพันธ์ถึง14มีนาคมฮะ
ราศีกุมเนี่ยเป็นราศีที่มุม ภาษาดวงเขาเรียกว่าพฤหัสเป็นสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยนะคือ
ครับ
พฤหัสพอมาทำมุมเป็นสี่กับราศีกุมเนี่ยทำให้เหมือนกับเป็นการอัปเกรดดวงไปในทางที่ดีขึ้น
อืมอันนี้ตกลงดี
บางคนเนี่ยได้รถใหม่บางคนได้บ้านใหม่ที่อยู่อาศัยใหม่มีหุ้นส่วนใหม่
ครับ อืม อืม
มีความก้าวหน้าที่ดีนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินของราศีกุม
ครับ อืม
พอมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีแบบนี้ก็ทำให้มีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามาด้วย
โอ้อันนี้ก็ดีนะอืม
ต่อไปครับราศีมีนบุโกะ15มีนาถึง13เมษายนฮะ
ราศีมีนเหมาะกับงานขายนะครับเพราะว่า
อืม
คือของเดิมเนี่ยพระราหูเข้าเขาเดินทางอุตลุดเลย
โอ
หลังจากราหูเข้า
้ใช่ไม่หยุดเลย
อืมก็จริง
นะครับแต่ว่าตอน
เออจริง
ดีด้วยดีกับ
จริงเดินทาง
เออ
เขาด้วยเนาะ
ตลอดเลย
จริง
เดินทางเขาดีด้วย
เดินทางแล้วดีนะครับ
อืม
อืม
ตอนนี้บุโกะต้องอยู่ฝั่งงานขายแล้ว
เออ
นะ
อืม
เออบุโกะจริงพี่ช้างพูดถูกมันไม่เคยอยู่
ต้องทำงานแล้วว่ากันเถอะ
จริงเดินทาง
เออจริง
มันไม่อยู่นะครับคือพวกราศีมีนราหูเข้าไง
ตลอด
ครับ
อยู่กับที่ไม่ได้ต้องไปนู่นมานี่ตลอดแต่ว่าพฤหัสย้ายปุ๊บเนี่ยเซลล์ในหน้าตัวแทนการเจรจาติดต่อค้าขายจะส่งผลดีเป็นราศีที่จะปิดการขายคืออาชีพที่หากินกับการพูดการขายการเจรจาจะมีข่าวดีเข้ามาครับ
อืม อื ม อืม
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้